สวัสดีค่ะครูติ๊กนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยเนาะกับเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการสอบผ่านกพนะคะ วันนี้ครูติ๊กก็มีคำคมนะคะมาให้กำลังใจกับทุกๆคนเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นของโรเบิร์ต ลุยส์ สตีเวนนะคะสตีเวนสันนะคะเขาบอกว่าอย่าประเมินวันแต่ละวันจากสิ่งที่เราเก็บเกี่ยว แต่จงประเมินจากเมล็ดพันธุ์ที่เราบ่มเพาะ นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงเราอย่าได้มองไปแค่เฉพาะสิ่งที่เราทำแค่ในวันนี้เท่านั้น แต่ให้ประเมินถึงสิ่งที่ให้มองถึงสิ่งที่เราพยายามสั่งสมขึ้นมา เปรียบได้กับเรา เปรียบได้กับเรานี่แหละที่จะสอบเป็นข้าราชการ เราทำยังไง เราพยายามอ่านหนังสือ เราพยายามฝึกทำข้อสอบเราบ่มเพาะความรู้ความสามารถของเราให้เกิดความชำนาญ เมื่อเกิดความชำนาญแล้วนะคะ เมื่อถึงตอนนั้นน่ะ การที่เราจะทำข้อสอบแต่ละครั้งเนาะ มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เรามีรู้สึกว่ามั่นใจขึ้น เมื่อเวลาที่เจอข้อสอบเนี่ย สิ่งที่เราบ่มเพาะมันมา บ่มเพาะคืออะไร ก็คือความรู้ต่างๆที่เราได้ฝึกฝนไม่จำว่าจะเป็นวิชากฎหมายคณิตศาสตร์ภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ เราฝึกมาแล้วเราซ้อมมาแล้ว เมื่อเราก้าวขาเข้าสู่ห้องสอบ เราก็มีความพร้อมที่เราจะทำข้อสอบอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนั่นเองเนาะ หลังจากที่ฟังแรงบันดาลใจนะคะ หรือว่าข้อคิดดีๆจากโรเบิร์ต ลูอิส สตีเวนสันแล้วนะคะ เราก็มาเจอกันกับข้อสอบของเรานะคะ ข้อสอบในวิชาภาษาไทยของเราวันนี้เนาะ ก็ยังเป็นเรื่องของข้อความอยู่นะคะ เป็นเรื่องของข้อความอยู่ วันนี้เป็นข้อ 103 นะคะ ข้อ 103 นี้เขาบอกว่า หลายคนก็หลายความคิด แต่เมื่อเราสื่อสารกันดีๆ ย่อมรับฟังความคิดและเหตุผลของกันและกันก็ไม่เกิดปัญหาร้ายแรง ความขัดแย้งนั้นเกิดขึ้นทุกที่อยู่แล้วในการทำงาน ซึ่งเราต้องชี้แจงหาเหตุผลมาทำความเข้าใจ ต่อเรื่องที่ขัดแย้งนั้นให้ได้ เพื่องานจะได้ไม่เสียหาย ข้อใดสรุปได้ถูกต้องที่สุด กอไก่มากหมอมากความคนเยอะเรื่องเยอะ ขอไข่การขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดาในการทำงาน ลิ้นเหมือนลิ้นกับฟัน คอควายอย่าทิ้งปัญหาไว้ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ตัดสินใจโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง งองูการยอมรับความคิดและเหตุผลจะช่วยให้เข้าใจกันได้และไม่เสียงาน ข้อนี้เขาต้องการให้เรานะคะสรุปข้อความว่าข้อความเขาพูดถึงอะไรเนาะ เขาบอกว่าหลายคนก็หลายความคิด มีหลายคนเนี่ยต่างคนก็ต่างความคิดเห็นใช่ไหมคะต่างคนก็ต่างความคิดเห็นคิดว่าของฉันก็ดีนะความคิดเห็นของเธอไม่โอเค ก็ว่ากันไป แล้วเขาก็มีบอกอีกว่าเมื่อเราสื่อสารกันดีๆเมื่อเราสื่อสารกันดีๆย่อมรับฟังความคิดและเหตุผลของกันและกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายอมรับความคิดยอมรับฟัง เหตุผลของอีกคนหนึ่ง ของอีกฝ่ายหนึ่ง ปัญหา มันก็จะไม่เกิดขึ้น ปัญหาร้ายแรงความขัดแย้งต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น นะคะในการทำงานก็เช่นกันเราจะต้องชี้แจงหาเหตุและผลเนี่ยมาพูดคุยกัน เพื่อให้งานนั้นไม่เสีย ฉะนั้นนะคะในข้อนี้เมื่อเราสรุปเนาะเราก็จะสรุปได้ว่าการที่เราทำงานเนี่ย เราควรจะ ยอมรับฟังความคิดเห็น ยอมรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันของทุกๆฝ่าย มันจะช่วยให้เข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายเนาะฉะนั้นข้อที่นะคะข้อที่เป็นการรับฟังนั้นอยู่ที่ข้ององูนะคะก็คือการยอมรับความคิดและเหตุผล จะช่วยให้เข้าใจกันได้แล้วก็ไม่เสียงาน นั่นคือ ข้อสรุปของข้อความนี้เนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่ข้อ104ข้อ104ของเราเนี่ยเนาะ ก็ยังเป็นอะไรคะ ข้อความอยู่นะคะก็ยังเป็นในเรื่องของข้อความ เขาบอกว่าถ้าหากคำพยากรณ์ เกี่ยวกับการขยายตัวของประชากรโลกเป็นความจริงและ แบบแผนของพฤติกรรมของมนุษย์ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ไม่อาจช่วยให้สภาพความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมฟื้นตัวกลับมาได้หรือแม้แต่ความยากจนที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ในโลกก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ข้อใดเป็นแนวคิดของผู้เขียนข้อความนี้เขาถามถึงแนวคิดของผู้เขียนนะคะว่ามีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับข้อความนี้เนาะกอไก่สิ่งแวดล้อมและความยากจนเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ขอไข่อนาคตของโลกกำลังถดถอยเพราะประชากรเริ่มมากขึ้นข้อควายอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคนเราปรับเปลี่ยนการกระทำงองูนะคะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ในอนาคต เรามาดูกันที่บทความของเรานะคะว่าบทความของเราเนี่ย บ่งบอกถึงแนวคิดของผู้เขียนได้อย่างไรเนาะเขาบอกว่าถ้าหากคำพยากรณ์คืออะไรก็คือการคาดคะเนการคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยอาศัยข้อมูลต่างๆโดยอาศัยข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอะไรเขาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัวของประชากรโลก การขยายตัวของประชากรโลกเนี่ย ถ้า เป็นความจริงนะและแบบแผนพฤติกรรมของมนุษย์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ย ถึงแม้จะมีมากแค่ไหนถึงแม้จะล้ำหน้ามากแค่ไหนก็ไม่อาจช่วยให้สภาพความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันฟื้นคืนกลับมาได้หรือแม้แต่ความยากจนที่เกิดขึ้นกับคนก็ตามนะคะก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้ถ้าหากเรานะคะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมถ้าพฤติกรรมนั้นยังอยู่เหมือนเดิมพฤติกรรมยังเป็นแบบเดิมมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไม่ได้แก้ไขไม่ได้ฉะนั้นแนวความคิดของผู้เขียนข้อความนี้นะคะเขาพูดถึงพฤติกรรมของมนุษย์ ถ้ายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะถ้ายังคงอยู่เหมือนเดิมทำอะไรทำแบบเดิมทำเหมือนเดิมนะมันก็จะ ไม่สามารถแก้ไขอะไรแก้ไขเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มันเสื่อมโทรมไปได้แล้วก็ปัญหาเรื่องอะไรอีกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความยากจน ที่เกิดขึ้นมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ความหมายมันคืออะไร ความหมายมันก็คือแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะคะแก้ไขไม่ได้ฉะนั้นในแนวคิดของผู้เขียนข้อความเนี่ย เขาก็พูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมและก็ความยากจนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้นั่นเองนะคะก็คือมันแก้ไขไม่ได้เกิดจากอะไรเกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมันไม่มีความเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นแบบเดิมไปเรื่อยๆ ก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะคะฉะนั้นในข้อ104เนาะตอบข้อกอไก่นะคะก็คือสิ่งแวดล้อมและความยากจนเนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ไขไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาพยากรณ์มาแล้วว่าการขยายตัวของประชากรโลกเนี่ย แล้วก็พฤติกรรมของประชากรโลกของมนุษย์เราเนี่ย ถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิม นะคะถ้ามาบอกว่าอนาคตของโลกกำลังถดถอยเพราะประชากรเริ่มมากขึ้น มันเริ่มมากขึ้นก็จริงแต่เขาพูดถึงเรื่องของพฤติกรรม behavior ด้วยนะคะพฤติกรรมด้วยนะพฤติกรรมฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งได้เนาะข้อควายอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคนเราปรับเปลี่ยนการกระทำแต่ในบทความนะคะแต่ในบทความเนี่ยเขาพูดถึงพฤติกรรมของมนุษย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงพอพฤติกรรมของมนุษย์ไม่เปลี่ยนแปลง มันก็ทำให้ทุกอย่างมันคงที่คงเดิมฉะนั้นข้อคอควายตัดทิ้งนะคะต่อไปข้ององูเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาสิ่งแวดล้อมในอนาคตได้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าพฤติกรรมของมนุษย์ไม่เปลี่ยนแปลงฉะนั้นข้อนี้ถูกไหมก็ถูกเช่นกันแต่มาไม่ครบไม่หมดนั่นเองเนาะฉะนั้นข้ององูก็ตัดทิ้งไปได้เช่นกันนะคะ สรุปแล้วในข้อ104เนี่ยสิ่งแวดล้อมและก็ปัญหาความยากจนเนี่ยก็คือใจความสำคัญของบทความนี้ด้วยเช่นกันแล้วมันก็เป็นแนวคิดของผู้เขียนด้วยเช่นกันว่าไอ้เจ้าสิ่งแวดล้อมที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยแล้วก็ความยากจนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากพฤติกรรมของมนุษย์ พฤติกรรมที่มันคงเดิมแล้วก็รวมกับการขยายตัวของประชากรของโลกด้วยเช่นกัน จึงทำให้มันเป็นปัญหาที่คงอยู่ แล้วมันไม่ได้รับการแก้ไขหรือแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะคะตอบข้อกอไก่เนาะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นเรื่องของแนวคิดเนาะเป็นความเข้าใจในบทความนะคะเราก็จะตีว่าเป็นบทความสั้นแล้วกันเนาะนะคะเพราะว่ามันไม่ยาวนั่นเองนะคะ ก็ก่อนจะจากกันเช่นเคยนะคะก็ให้กำลังใจกับทุกคนเนาะว่า ให้บ่มเพาะ ให้สะสมความรู้ความสามารถของเราจนกว่าเราจะเกิดความชำนาญ เมื่อไรที่เราเกิดความชำนาญและความชำนาญนั้นของเรานะคะมันจะส่งผลดีให้กับตัวของเราเองเนาะ อย่างที่ครูเคยบอกว่า เมื่อไหร่ที่เรา ทำข้อสอบจนเรารู้แล้วว่า ข้อสอบนั้นมันควรจะมาในแนวลักษณะไหนควรจะดูจุดไหนส่วนไหนนะคะของข้อสอบไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ตาม มาพูดในกันในวิชาภาษาไทยวิชาภาษาไทยก็จะมีหลักแล้วก็เทคนิคที่ให้เรามองดูอยู่ใช่ไหมคะให้เรามองดูอยู่เนาะว่าถ้าเห็นคำว่าสำคัญนะส่วนมากส่วนใหญ่ส่วนน้อยอะไรพวกนี้ นั่นแหละคือหลักการทำนะคะให้สังเกตคำให้ดีแล้วเวลาอ่านนะคะสมาธิในการอ่านข้อสอบเป็นสิ่งสำคัญ เวลาเข้าห้องสอบอย่าลนลานนะคะอย่าลนลานให้พยายามตั้งสติให้ดีเนาะวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ก็จะขายของให้กับเราทุกคนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆกับวันพุธนะคะกับเช้าวันพุธเนาะให้เจอแต่สิ่งดีๆคนรอบข้างที่ดีแล้วชีวิตจะดีขึ้นเองนะคะใครที่จะพบเจอแต่สิ่งดีๆชีวิตไม่มีปัญหาไม่พบอุปสรรคนะคะกดเลข8กดเลข9ให้ครูด้วยเลข8คืออะไรเลข8คือ infinity เลข9คือความมั่นคงนะคะก้าวหน้าก้าวหน้าอย่างมั่นคงไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะวันนี้ครูติ๊กไปก่อนนะคะเจอกันสัปดาห์หน้านะคะในวันอังคารแล้วก็วันพุธค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ